ไปจ้อนนี่เหรอ
ก็บุจ้อนได้ก็ติปืนได้
ได้เลยบุญ
นั่นได้ตรงอันนั้นน่ะอันรั่วนิดนึง นะ โอ้พาสโตเพิ่นก็คลาสสิกขนาดเลย
สะอาดเลยอัน
เออสะอาดสะอาดได้
บุญชูสะอาดเลย
คักเลยเนาะ
ไอ้บุมโนลอ
อืม
ตั้งอันเดโนยีไม่จะโมเบ
แน่
อยากบุยโดอันกับเงี้ย
เอาเมื่อ
ดอกบุมเลย
ฮะ
เสียงบุม
โอ้ เพิ่นมักสะอาดเด้อเห็นบ่จังซี่เนาะ
สะอาดเลยไหม ตอนเราหาเราหมูมีมันนะเลย
ฮะ เออเรามักความสะอาดเนาะ
นี่ตอนเราโอ้กูมันจนง่วงได้เห็นเลย
ฮะ
นี่ลูกคุณสะอาดเองมันก็รู้เขา
โอ้ เพิ่นสะอาดสะอาดเด้อเห็นนะ คักขนาดนะคะ
แทนปรกองแทนที่ที่ช่วยร่องช่วยอะไรพุทธาตั้งแทน
โอ้ยฝนตกพรำๆตลอด โอ้ย โอ้ยเนาะ ใช้ทางลัดนี่ดีกว่าไปหายายค่ะ แต่ก็ไปหาบ่าวโสดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ฝนก็ตกตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพเดอร์ค่ะ โอ้ย ดูแค่ชุดนะคะ ชุดนี้ ฝนตกพลำพลำ โอ้ยเนาะ ต้องระวังเด้อค่ะคันนาสูงประมาณสองเมตรนะคะทุกคนนี่ ต้องระวังนะตกมาเจ็บซีนนะคะ ป๊าดโถ โอ้ย อันนี้ใช้ทางลัดนะคะปกตินี่ ไม่มีทางเข้าเนาะเมื่อกี้จอดรถไว้ตรงโน้นนะคะต้องอ้อมโน้นแล้วนะคะ อ้อมเป็นกิโลเลยนะคะเผื่อจะถึงบ้านหลังนี้นะคะ มาดามโมโพก็ใช้วิธีลัดจอดรถไว้หน้าหน้าปากทางนะคะแล้วก็เดินเข้ามานะคะ ป๊าดข้าวกำลังออกรวง กำลังจะสุกนะคะ ป๊าดตัวนะ คันหน้าพี่น้องบางทีล่ะคะ สูงสองเมตรอะค่ะ อันนี้รู้จักไหมคืออะไร อันนี้คือหมากส้มล่มนะคะใบส้มล่ม นี่เป็นดอกอยู่นะคะ อันนี้เป็นดอกอยู่เคยกินมั้ เคยกินบ่ค่ะ อันนี้สมัยก่อนก็จะเอามากินกับพริกเกลือนะคะไม่ก็ใส่น้ำปลาเนาะ กินแบบนี้ค่ะบางทีก็ท้องเสียนะคะ เพราะไม่มีอะไรกินเนาะสมัยก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่จะรสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น ลูกหรือเป็นหมากมันจะเป็นยาวๆนะคะ ช่วงนี้ก็ยัง เป็นดอกอยู่นะคะ สมัยนี้เด็กเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยกินแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักแล้วนะคะ เออมาถึงบ้านแล้ว โอ้ อยู่ไหมนะมีใครอยู่ไหมนะ นั่นค่ะถนนแค่ประมาณ แต่ก็ประมาณห้าสิบเมตรนะคะจากตรงนี้แต่ว่าด้วยความที่ไม่มีทางเข้าเนาะต้องทำสายไฟฟ้าเนี่ยค่ะ โน่นเลยนะคะอ้อมโน่นเลยนะคะ โอ้ย ไฟฟ้าก็เพิ่งเข้ามาใหม่ได้ประมาณหนึ่งปีนะคะตรงนั้นนะคะอ้อมตรงนี้เลย ก็หมดไปเยอะอยู่นะคะ เนี่ยทำเองนะคะเสาไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะถ้าเป็นพื้นที่อันนี้จะเป็นที่ของ อ่าคนอื่นนะคะแล้วก็ที่ของ บ้านหลังนี้ก็คืออยู่กลางนะคะ เวลา เนี่ยสายไฟเนี่ย ยาวไปเลยนะคะทำ อู้หลายหลักอยู่นะคะนี่เห็นไหม ที่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบ ที่ตาบอดอะค่ะ แต่ก็ไม่ใช่บอดนะคะ มันต้องโค้งมันมีทางเข้าอยู่แต่มันโค้งยาวมากนะคะ ใส่เนาะ มีคนอยู่ไหมเนาะ บ้านผู้บ่าวโสดนี่ เป็นอย่างไรเนาะยามฝนตกนี่ ปาดบ้านผู้บ่าวโสด อ่านอ่าน ไปไสล่ะลูกพี่เธอไปไหนอ่ะ อันนี้คือบ้านผู้บ่าวโสดเด้อค่ะเด้อ อ๋อฝนตกนี่อยู่ได้ไหมเนาะ มีใครอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ อันนี้คือบ้านผู้บ่าวโสดนะคะ อยู่ไหมนะ ผู้บ่าวโสดอยู่ไหมอยู่แต่เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็ตากไว้ตรงนี้นะคะ แล้วตรงอื่นนี่ฝนตกหำแน่เลยนานแล้วไม่ได้ไปไม่ได้มาเยี่ยมผู้บ่าวโสดนะคะป้านี่ยังกินเด็กกับเขาเดี๋ยวน้องอัน เบิ่งกาเพิ่นค่ะ กาน้ำเนาะค่ะ กาน้ำกินกาแฟเพิ่นยามเช้า เอาแมวเพิ่นก็ซบเซาละบาดนี่ ไปไหนลูกพี่เธอไปไหนเนี่ย เห็นแต่แมวหิวข้าวไหมลูก โอ้ยหัวเบิดแหละ เห็นบ่คะ โอ้ นอนได้บ่นอนกลางคืน เอาที่นอนเพิ่นคือเปียกบัดเนี่ยเห็นบ่ เปียกหมดเลยที่นอนเพิ่นน่ะ โอ้เห็นไหมคะตรงนั้นน่ะเปียกหมดเลย มันรั่วนะคะ ผู้บ่าวโสดเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะ ไม่ได้มาเยี่ยมเพิ่นนานแล้วนะคะ มองก่อไฟเพิ่นก็ได้ ทางเพิ่นก็สิเป็นเฮือนนั่น แม่เพิ่นนะคะ พี่น้อง ทางเพิ่นก็จะเป็นเฮือนพี่น้องเพิ่นนะคะเนาะ อ่านี่เป็นรถจักรยานคู่ใจแต่ว่ายางเพิ่นแบนแล้ว รถคันนี้ที่มาดามเมืองโพเคยซนแต่ก่อนนะใช่ไหมนี่ ใช่ไหมเนาะ ซนแล้วเอาไปซ่อมให้เพิ่นบ่ฮึบ่แม่นหรอกบ่แม่นบ่แม่นคันนี้ อ่านอ่าน มากินขนมเด้ออ่านอ่านนี่มีขนมมาฝากนะคะแต่มีไม่เยอะ ไปใส่ล่ะ มา มาหาเจ้าของบ้านไปอยู่เออยายอยู่ไหมเนาะ อ้าว ก็ไปไม่เอาตีตีเงี้ยซบไม่แม่เนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจำได้จำได้จำได้พวน อีพ่อมากี่ ฮะ ฮะ โอเค เออผู้บ่าวโสดกับบ่อยู่เนาะค่ะเนาะบ้านผู้บ่าวโสดนะ ดูดิบ้านนี้เขาทำอะไรกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันอันมาแม่เดี๋ยวจะกินขนมนี่ มีขนมมาฝากด้วย ใส่มีเพื่อนไหมนี่ ฮะมีเพื่อนไหม โอ้ย มาดามเมืองโพกับเปียกมาล็อกมาแลกคือกันนะคะนี่ อันอันอันมาเร็ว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 ได้กินขนมนะ กินขนมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ขนมน้องหมาก่อน กินข้าวหรือยัง ใส่กินยี่ป่ะ มาเร็วเร็ว กินยี่ป่ะอย่างงับมือไข่ได้ เฮ้ยดีใจเพิ่นจำพอได้ เร็วมาเร็วเร็ว มาเนี่ยอ่ะ อันกินอ่ะ อ่ะได้ได้บ่อัพลนได้ได้มา นี่ให้มาค่ะ อัพเอออันแม่นมากเลยน้องอัน เออ เออยายเอาไว้ยายสองอันเนาะ อันนี้ไว้ให้ยายสองอันให้หมาคนละอัน โอ้เนาะปล่อยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิจมแล้วบัด เจ้าคือให้หมาก่อนใช่ปะ จักแล้วเนาะหมามันอยู่ตรงนี้พอดี เฮ้ย คนละครึ่งก่อนนะอย่าเดี๋ยวคนละครึ่งนะลูกมา นั่งเร็ว มาเร็ว อันนี้โอ้น้าแม่เพิ่นตายเพิ่นบ่ปากบ่ติงเลยช่วงหนึ่งคือว่าเสียใจแม่เพิ่นนะ ลูกอ่ะกินแบ่งกันอย่าทะเลาะกันเด้อเออเนี่ยเออแม่นมากเออเบิดแล้วเอาไว้ให้ยายสองห่อ เด้อ ไว้ให้ยายสองห่อนะคะ ปอเปี๊ยะค่ะ เมื่อกี้มาดามโมโพกินไปหนึ่งห่อแล้วก็ หมาไปสองห่อ แล้วก็ให้ยายสองห่อมดพอดีค่ะ ไม่มีอะไรมาฝากมากมาย เบิงเบิงยายเพิ่นเฮ็ดอีหยัง จ้า ป้าตากผ้าบ่นี่ ตากผ้า คือเสียนเปียกตลอดกาลเลยเด้อช่วงนี้สันนะ พุ่นนะ ป้าอีหยังนี่ <laughs> หมอ หมอกับเขาเพิ่น หมอทำกับข้าวนะคะ นี่ก็โอ่งเพิ่นนี่นี่ โอ้ยเบิดเอ้ยอันอัน เก็บไว้ให้ยายนี่เด้อ เนี่ย อันนี้จะเป็นห้องครัวเพิ่นนะคะนี่ โอ้ยลูกเพิ่นเฮ็ดให้คักได้ เพิ่นน่ะ ห้องครัวมีติบข้าวอยู่ ติบข้าว น่ะ กับข้าวกับน้ำเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้อยู่ตามภาษาบ้านเฮา ยายเพิ่นอายุเจ็ดสิบแล้วแต่เพิ่นแข็งแรงขนาดเด้อค่ะ แม่นหายายเจ็ดสิบปีนี่ฮะ หรือเจ็ดสิบสี่ฮะ
ไม่ถึง
เจ็ดสิบสามบ่
เจ็ดสิบ สี่
เจ็ดสิบปีบริบูรณ์ผมว่า นี่เด้เพิ่นก็เลี้ยงงัว ปาดงัวเพิ่นก็งามเนาะ เพิ่นน่ะเลี้ยงงัวเพิ่น ขี้งัวขี้ควาย อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงไก่ค่ะ อยู่ตามภาษาสาวนาสาวไร่เพิ่นว่า
ไก่
ไก่เพิ่นก็ มีจักโตหนึ่งสอง สี่หกเจ็ดตัว เพิ่นน่ะกำลังสิไข่พร้อมบัดนี้เอ้า อันนี้ก็ผักสวนครัวเพิ่นนี่ เบิ่งผักสวนครัวของยายสิ ป๊าดมีผักขะแยงขึ้น
กลัวมันก็ตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้ว เออยามันดอกมาตายเฮารอด เพิ่นน่ะยายเพิ่นเฮ็ดงานนะคะเด้อ แข็งแรงอยู่นะคะ อันนี้เพื่อนแม่นะคะนี่ เพื่อนแม่มาดามโมโพเด้อค่ะ เวลาว่างก็สิมาเยี่ยมเพิ่นเรื่อยๆนะคะหลังๆนี่บ่ค่อยมีเวลามาเท่าใด เอ้ย
ไปไหนไปไหนไม่มีเวลาดีข่าวว่า
งัวยาน เจ้าสิไปย่านคอยให้หยัง
ยินข่าวว่าลงกรุงเทพไหม
เอ้ย เออลูกหลานเพิ่นก็อยู่กรุงเทพกรุงไทยเบิดแล้ว
ก็คือมาไม่ได้ขนาดเลย
ฮะ แมทเลยล่ะบ่ะ
เออ
แน่ เบิ่งยายไปเฮ็ดงานเนาะ มาได้กินขนมแล้วเจอยายคอยเก็บขนมให้เจ้าวางอยู่เตียงมาเอาไปกินหมดแล้ว
รอดได้รอดได้ทีเดียว
เรียบร้อย
เออ
โอ้ให้หมามากินจ้อยสันว้ายบ่ได้กินซ้ำยาย เมื่อกี้นะคะ
รอดสิ
โอ้ ตายายบ่ได้กินขนมจ้อย โอ้ย <laughs> อันทำไมเป็นหมาแบบนี้ ปลาโต เบิดแล้วหมากินเบิดแล้วพี่น้อง เออมันแกะกินผู้เดียวเบิดแล้ว เรียบร้อยยายไม่ได้กินขนมซ้ำ นี่ เป็นไงอันแซ่บบ่ โอ้ยเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้ เฮ็ดเบื่อเด้อพี่น้อง เรียบร้อยอันกินหมดเลยตัวเดียว กินให้อิ่มไปเลยอัน อันนี้ก็เป็นราวตากผ้าเพิ่นเนาะพี่น้อง ที่เก็บเสื้อครับเก็บผ้าเพิ่นนะคะ อันนี้เด้อค่ะ อันนี้เด้อนี่ เพิ่นเอาไว้ยัดหมอนนะคะนี่ เอาไว้ยัดหมอนยามเพิ่นว่างเพิ่นก็มายัดหมอนนะคะเนาะ ยังคงแบบสมัยโบราณอยู่เด้อเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ เจ็ดสิบปีก็ถือว่าเป็นคนโบราณนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็งิ้วเพิ่นเก็บไว้โอ้บดสภาพแบบยายเอ้ยนี่มันขึ้นลาหมดแล้วนี่ เห็นไหมคะหรือว่าใช้ได้อยู่หรือไม่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ เป็น หมากงิ้วนะคะเนาะเอาไว้ยัดหมอนนะคะ ค่ะ เรียบร้อยอันแสบอยู่ผู้เดียวบ่ได้กินจ้อยอันนี้นางมาแต่ประเทศลาวได้อเผื่อเขาว่านะ เพิ่นบอกมาลาว <laughs> เพิ่นเห็นเฮา เจ็ดเจ็ด ก็มาหาเพิ่นประจำอยู่ตอนเพิ่นเด็กน้อยเพิ่นจำเฮาได้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยอ่านได้แซ่บเลยอ่านเอ้า อันนี้ตาลีด อันนี้จะเป็น คล้ายๆบรรพบุรุษนะคะ เขาก็ ทางไทยโศกอยู่ถือว่ามีปิ๊บอยู่แล้วก็อันนี้ก็เครื่องคล้องของไอ้ คล้ายๆแบบว่าบรรพบุรุษแบบนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะที่เป็นที่ตายจากผู้จากเฮาไปเขาเอิ้นผู้ล่วงลับเนี่ยค่ะ นี่ก็ถือหีดถือข้องสิเนาะค่ะ มาดามเมืองโพก็เว้าบ่ถือคือกันค่ะเป็นประเพณีของไทโซเฮาเนาะค่ะ ว่าสิมาเยี่ยมผู้บ่าวโสดบ่มาเอ้ยบ่อยู่ไอ้บ่อะบ่อยู่จ้อยนะคะเนาะ โอ้ บ้านผู้บ่าวโสดก็ได้ บ่อยู่จ้อย
กลับแล้วเด้ออัน คลิปนี้มาดามโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ